สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การศึกษาค้นหาความจริงในพระคัมภีร์ จากบทสรุปโทราหัวข้อไวเจเชฟ โดย Jews for Jesus ส่วนของโทราวันสปาโตนี้มีชื่อว่าไวเจเชฟ ปฐมกาลบทที่ 37 ข้อ 1 ถึง 40 ข้อ 23 ไวเจเชฟ แปลว่า และเขาได้อาศัยอยู่ ยาโคบกลับมาอาศัยอยู่ในคานาอันอีกครั้ง ประเด็นหลักของเราคือโจเซฟ บุตรหัวปีของราเชล ซึ่งปัจจุบันอายุ 17 ปีแล้ว ราเชลเคยเป็นภรรยาคนโปรดของยาโคบ บัดนี้เธอจากไปแล้ว หลังจากเสียชีวิตขณะให้กำเนิดเบนจามิน จึงไม่น่าแปลกใจที่ยาโคบจะทุ่มเทความรักและความเอาใจใส่ให้กับโจเซฟ บุตรชายของพวกเขาด้วยกัน เรื่องนี้ไม่ถูกใจบรรดาพี่ชายของโจเซฟ เราได้ยินมาว่าพวกเขามีความเกลียดชังโจเซฟอย่างรุนแรง สถานการณ์ยิ่งเลวร้าย เมื่อโจเซฟดูเหมือนว่ารายงานพ่อเกี่ยวกับการทำงานของบรรดาพวกพี่ๆ และยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อยาโคบมอบเสื้อคลุมอันหรูหราให้โจเซฟ พระคัมภีร์บางฉบับแปลเป็นเสื้อคลุมยาว และบางฉบับแปลเป็นเสื้อคลุมหลากสี คุณอาจสนใจที่จะรู้ว่าหลักฐานจากทั้งต้นฉบับ และโบราณคดีที่ย้อนไปถึงยุคปิตาธิปไตยคือชายเป็นผู้กุมอำนาจหลัก เผยให้เห็นว่าหัวหน้าเผ่าในตะวันออกกลางโบราณ สวมเสื้อคลุมหลากสี เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปกครอง เราอาจจะเข้าใจได้ว่าการที่ยาโคบมอบเสื้อคลุมอันหรูหรานี้ให้โจเซฟนั้นหมายความว่าโจเซฟคือผู้ที่เขาเลือกให้เป็นผู้นำครอบครัวคนต่อไป ซึ่งพอจะช่วยอธิบายความขุ่นเคืองของบรรดาพี่ชายของเขาได้ ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้น โจเซฟเล่าเรื่องความฝันอันน่าอัศจรรย์สองเรื่อง ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะได้รับการเชิดชูเหนือพี่ชายและแม้แต่บิดา เขาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง ซึ่งไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก ยาโคบตำหนิโจเซฟแต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ แต่พวกพี่ๆของเขาโกรธจัด เมื่อโจเซฟถูกส่งไปตรวจสอบ พวกพี่ๆอีกครั้ง พวกเขาเห็นโจเซฟแต่ไกลและวางแผนร่วมกันฆ่าเขา แต่รูเบนต้องการช่วยชีวิตโจเซฟ จึงเสนอให้พวกเขาโยนโจเซฟลงในบ่อน้ำแห้งแทน โดยคิดว่าจะช่วยเขาในภายหลัง และคนอื่นๆก็ไปกันต่อ ขณะที่กำลังรับประทานอาหารอาจจะรู้สึกว่าจะอยู่ระยะไกลหน่อย เพราะถ้าอยู่ใกล้อาจจะได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากบ่อน้ำแห้งนั้น ซึ่งไม่น่ายินดีนักขณะที่รับประทานอาหารอยู่ พวกพี่ๆของเขาเห็นขบวนคาราวานชาวอิชมาเอล จึงเกิดความคิดใหม่ขึ้นมา ทำไมไม่ขายโจเซฟเป็นทาสแทนล่ะ ดีกว่าฆ่าคนตาย แถมยังได้เงินมาชดใช้อีกนิดหน่อย แต่ก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสพ่อค้าชาวมีเดียบางคนก็พบโจเซฟแล้ว ในบ่อน้ำแห้งนั้น พวกพี่ๆจึงนำตัวเข้าไปขายให้กับกองคาราวานชาวอิชมาเอล แต่รูเบนพี่คนโต ไม่ทราบ กลับไปดูที่บ่อน้ำแห้งนั้น และโจเซฟก็หายไป พวกพี่ๆคิดโกหกเพื่อจะบอกพ่อ พวกเขา จึงฉีกเสื้อคลุมของโจเซฟที่พวกเขาเอามาจากโจเซฟ แล้วจุ่มลงไปในเลือดของสัตว์ที่พวกเขาฆ่าเพื่อจุดประสงค์นั้น แล้วนำกลับไปให้พ่อ เมื่อยาโคบเห็นเสื้อคลุมที่ขาดและเปื้อนเลือด เขาเชื่อว่าโจเซฟตายแน่นอน แล้วเขาก็เสียใจอย่างมาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ยาโคบดูเหมือนจะเป็นผู้ที่หัวใจแตกสลาย ในขณะเดียวกันโจเซฟถูกพาไปยังอียิปต์และขายเป็นทาสให้กับโปทิฟา หัวหน้าองครักษ์ส่วนตัวของฟาโรห์ ขณะที่หัวใจของพวกเราโศกเศร้าไปกับโจเซฟ ซึ่งในขณะนี้สถานการณ์ของเขาดูเหมือนเต็มไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความขมขื่น ณ จุดนี้เรื่องราวในพระคัมภีร์ได้นำความสนใจของเรากลับมาสู่คานาอัน ยูดาห์ได้แต่งงานกับภรรยาชาวคานาอัน ซึ่งให้กำเนิดบุตรชาย3คนได้แก่ เออร์ โอนัน และเชลา ภรรยาของยูดาห์เสียชีวิตทิ้งให้เขาเป็นม่าย หลายปีต่อมา ยูดาห์ได้จัดการให้เออร์แต่งงานกับหญิงสาวชื่อทามา พระยาเวห์ทรงถือว่าเออร์เป็นคนชั่วร้าย และทรงปลิดชีวิตเขา ยูดาห์จึงสั่งให้โอนันทำหน้าที่ของการแต่งงานแบบเลวีเรต และรับทามามาเป็นภรรยา เรื่องนี้น่าสนใจ เพราะเหตุการณ์ในเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนการประทานพระราชบัญญัติที่ป่าซีนาย 400 ปี ดังนั้นเราจึงรู้ว่าธรรมบัญญัติเหล่านี้บางส่วนมีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม โอนันปฏิเสธที่จะให้ทามามีลูกกับเขา เพราะลูกของเขาจะไม่ใช่ลูกของตัวเอง แต่เป็นลูกของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว และด้วยความไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ พระเจ้าจึงทรงพรากชีวิตของเขาไปด้วย ยูดาห์ต้องเผชิญกับโอกาสที่จะยก เชลา ลูกชายคนสุดท้องของเขาให้กับทามา และสงสัยว่าเชลาจะตายด้วยหรือไม่ เขาจึงลังเลอยู่หลายปี ทามารู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้น เธอจึงจัดการด้วยตัวเอง เธอปลอมตัวเป็นโสเภณีและล่อลวงยูดาห์ให้มีเพศสัมพันธ์กับเธอ เมื่อ3 เดือนผ่านไป และพบว่าทามาตั้งครรภ์ ยูดาห์จึงสันนิษฐานว่าเธอได้ล่วงประเวณี และกำลังจะให้โทษประหารชีวิตเธอ แต่เธอกลับเปิดเผยว่าเขาคือพ่อของเด็กในท้อง เขายอมรับผิดที่ไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะยกทามาให้กับเชลาลูกชายคนเล็ก และหลังจากเหตุการณ์นั้นยูดาห์ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเธออีกเลย เธอให้กำเนิดลูกแฝด เปเรสและ เซรา เหตุใดพระคัมภีร์จึงเน้นย้ำถึงเหตุการณ์ที่น่ารังเกียจนี้ เพราะดังที่เราจะพบในบทที่ 49 ยูดาห์คือผู้ที่ได้รับอำนาจสูงสุดในบรรดาบุตรของยาโคบ และผ่านทางเขาเราจึงสามารถสืบเชื้อสายของพระเมสสิยาได้ และสายเลือดนี้ไม่ได้สืบต่อผ่านเออร์โอนันหรือเชลา แต่สืบต่อผ่านเปเรส บุตรของยูดาห์ที่เกิดจากทามา แม้จะเป็นเรื่องที่อื้อฉาว แต่พระเจ้าทรงเลือกผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ ด้วยเหตุผลของพระองค์เอง และ เพื่อบรรลุพระประสงค์ของพระองค์ หากคุณทำผิดพลาดร้ายแรงในชีวิต อย่าคิดว่าพระเจ้าไม่สามารถไถ่ถอนสิ่งเหล่านั้น และเปลี่ยนชีวิตของคุณให้กลับคืนสู่ความดีและพระสิริของพระองค์ได้ เรื่องราวตัดกลับไปที่โจเซฟ ซึ่งปัจจุบันเป็นทาสในอียิปต์ งานที่เขาทำเพื่อ โปทิฟานั้นเป็นแบบอย่างที่ดี พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโจเซฟ และทรงทำให้ทุกสิ่งที่เขาทำเจริญรุ่งเรือง โปทิฟาเห็นถึงคุณสมบัติพิเศษในตัวของโจเซฟ จึงแต่งตั้งให้โจเซฟให้ดูแลบ้านทั้งหมด มีอยู่ครั้งหนึ่ง ภรรยาของโปทิฟาพยายามล่อลวงโจเซฟ แต่เขาปฏิเสธ เขาเป็นชายหนุ่มที่เคร่งในพระเจ้าในความเชื่อของเขา เขาไม่ทำให้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขุ่นเคือง วันแล้ววันเล่า เธอยังคงดื้อดึงต่อ แต่ก็ไร้ผล และในที่สุดก็ใส่ร้ายโจเซฟ บอกโปทิฟาว่าโจเซฟพยายามจะข่มขืนเธอ โปทิฟาโกรธจัด แทนที่จะประหารชีวิตโจเซฟ กลับส่งโจเซฟเข้าคุก น่าสงสารโจเซฟบริสุทธิ์ไร้ความผิด แต่กลับถูกพี่น้องทรยศ ถูกขายเป็นทาส และบัดนี้ถูกใส่ร้าย และต้องจำคุก แต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา แม้ในยามที่ถูกจองจำ และประทานความโปรดปรานแก่เขาในสายตาของหัวหน้าผู้คุม ต่อมาหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นและหัวหน้าพนักงานขนมปังของฟาโรห์ถูกจำคุก และโจเซฟได้รับมอบหมายให้ดูแลพวกเขา วันหนึ่งพวกเขาดูหดหู่ใจเป็นพิเศษ โจเซฟจึงถาม พวกเขาเล่าความฝันแปลกๆที่แต่ละคนฝันเมื่อคืนก่อนให้โจเซฟฟัง โจเซฟทำนายฝันของพวกเขาว่า พนักงานน้ำองุ่นจะกลับมารับตำแหน่งภายใน3 วัน แต่พนักงานขนมปังจะถูกแขวนคอในวันเดียวกันนั้น เขาวิงวอนพนักงานน้ำองุ่นให้ระลึกถึงเขาเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น และทูลฟาโรห์ให้ปล่อยตัวโจเซฟ 3 วันต่อมา เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่โจเซฟทำนายไว้ พนักงานขนมปังถูกแขวนคอ และพนักงานน้ำองุ่นกลับมารับตำแหน่งเดิม แต่หัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นลืมโจเซฟไปโดยสิ้นเชิง และด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องติดคุกอยู่อีก2 ปี คุณจะรู้สึกอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ ถูกพระเจ้าทอดทิ้งหรือ แต่คุณคิดผิด พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโจเซฟ ช่วงเวลาเหล่านั้นหล่อหลอมอุปนิสัยของโจเซฟให้ดีขึ้น สอนให้เขารู้จักความถ่อมตน ความยากลำบาก สามารถสั่งสอนความอดทนในตัวเรา และสอนให้เราพึ่งพาพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เราเรียนรู้จากบทเหล่านี้และจากความทุกข์ยากที่โจเซฟต้องเผชิญ เพื่อไม่ให้ตีความสถานการณ์เฉพาะหน้าของเราอย่างรีบร้อนว่าเป็นการพิสูจน์ความโปรดปรานหรือความไม่พอพระทัยของพระเจ้า เราไม่รู้จุดจบของเรื่องตั้งแต่ต้น จะไม่แปลกใจเลยถ้าอาจารย์เปาโลนึกถึงโจเซฟเมื่อท่านยืนยันว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงร่วมมือกับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่ 8 ข้อ 28 และโจเซฟก็เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน คุณไม่จำเป็นต้องชอบความยากลำบาก แต่คุณยังคงยึดมั่นในพระเจ้า ท่ามกลางความยากลำบาก และเป็นคนที่ดีขึ้นได้ หากคุณรักพระเจ้า จงรู้ว่าพระองค์กำลังทรงงานอยู่ภายในคุณ ทรงปรารถนาที่จะหล่อหลอมอุปนิสัยของคุณ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตนิรันดร์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในการประทับอยู่อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ ความอับอายและความทุกข์ทรมานของโจเซฟ แม้จะดูไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ตาม เป็นสาเหตุที่ทำให้บรรดารับไบโบราณบางคนยกย่องพระเมสสิยาว่าเบนโจเซฟ หรือลูกของโจเซฟ พระเมสสิยาเองก็จะบริสุทธิ์ คือบริสุทธิ์ จากการกระทำผิดใดๆนะ พระเมสสิยาก็จะถูกพี่น้องดูหมิ่นและทรยศหักหลังเพื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่ง และเช่นเดียวกับพี่น้องของโจเซฟที่คิดว่าการหายตัวไปของเขาจะเป็นจุดจบของเรื่องราว และพวกเขาก็คิดผิด การตายของพระเมสสิยาเยชูวาไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวเช่นกัน ขอพระเจ้าโปรดประทานพระกรุณาในวันสปาโตนาที่เราจะติดตามชีวิตของโจเซฟต่อไป พรของปุโรหิตกันดารวิถีบทที่ 6 ข้อ 24 26 ขอพระยาเวทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระยาเวทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงกรุณาท่าน ชโลม